ผมกะสิ่งที่ผมเอาลงมาเมื่อกี้แม่งกะว่าเออเรา คือถ้าถ้าผมสำหรับผมในมุมมองผมนะถ้าไม่มีแคนหนึ่งหนึ่งแคนอะไรไม่รู้อะที่มันเกิดมาหลังเราอะนะครับไม่มีไอ้พวกนั้นอะผมว่าเราเราไปต่อได้นะคลิปนี้ไม่จบอย่างนี้แน่นอนอะผมรับประกันให้เลยอะแต่ว่ามันด้วยความด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยเราซวยไงไม่เป็นไรฮะผมว่าวันนี้มันโอ้เฮียเต็มเลยว่ะทุกคนดูดิขวาครับซ้ายครับหน้าบ้านก็มีตัวผู้หญิงซ้ายหน้าก็มีครับนั่นกำลังวิ่งเข้ามาตรงบ้านด้านหลังก็มีครับตอนนี้เท่าที่ผมเห็นทั้งหมดห้าตัวแล้วนะสี่ตัวแล้วครับไม่ห้าสี่ตัวแล้วครับที่เห็นที่อยู่ตรงรอบบ้านแห่งหนึ่งยิงไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลยแล้วกันตายหนึ่งครับตายปะวะกูขอให้มึงตายแล้วกันจะได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้กิน
พี่กินสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตั้งโล่ไว้ยังพี่
เราต้องแคมป์ให้ตำรวจแล้วครับ
เออตะกินหัวควายหัวควายสัตว์
เด็กครับไม่เป็นไรหรอกอย่าไปถือสาว
กินสวัสดีครับกินสวัสดีครับ
เอฟซี พี่กินครับ
สวัสดีครับ
พี่กินผมดู stream อยู่ด้วยแหละ พี่อยู่ตำรวจอะ
<laughs> ฮ่า
<laughs>
<laughs> มาแล้วครับ
เฮ้ยพี่ผมมาหาแล้ว
ตะกินในตำอยู่ในตำรวจ
ไอ้ผมดูทีมพี่อยู่นะเว้ยพี่อยู่ในตำรวจเหรอ
ทุกอย่างมันก็ต้องแลกกับความเสี่ยงครับผมบอกแล้ว มีคนอยู่ตรงนี้ฮะรั้วตึกส้มผมจะช่างเขา เก็บอะไรที่คว้าได้แล้วก็รีบดิสดีกว่าครับ
จีนมาเลยครับจีน
สวัสดีครับ
เต้งเหรอพี่
ใช่ครับ
ครับผม เออ
ผมควรดิสครับ
หวัดดีพี่กินครับผม สวัสดีพี่กิน
ว้าเย้โดนลุมว่ะ